ทำความเคารพส
ส
วั
วัสดี
สดี
ครับ
ครับคุณครู
คุณครู
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายกิตินันท์อาตาวัชระครับ โรงเรียนวัดประยุรวงศ์ครับอยู่ป หนึ่งฮะ จิตอาสาของผมคือจัดโต๊ะฮะ
ชื่อเคนนะครับ ชื่อเล่น จอนครับ อยู่โรงเรียนวัดประยูรครับ ผมปสองครับ ผมเตียสาขวาครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเทงไงครับอยู่โรงเรียนวัดประยุรวงศ์อยู่ป สองครับ ผมมีหน้าที่ เช็ดโต๊ะ เก็บขยะ กวาดพื้น เก็บขวดพลาสติก สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงวัชมนวุฒิการพิสุทธิ์ชื่อเล่นชื่ออันนาค่ะ มาจากโรงเรียนวัดสัมพันธวงศ์อายุแปดขวบอยู่ป สาม ค่ะ หนูมีหน้าที่เก็บสีแล้วก็เก็บขยะค่ะ
แนะนำเจน้องเล็กสุดท้องของเรา
ใช่เรายังมีแต่
ใหม่อันนี้ยังอยู่ขึ้นปหนึ่ง
น้องเล็กอนุบาลนะเจแนะนำตัวไหม
เธอพูดชื่อตัวเอง
อ่านชื่อเองแล้ว
สวัสดีครับ ผมชื่อเพลงนาน มาจากโรงเรียน
อ่านแล้วสามสองหนึ่ง
สวัสดีครับ
สวัสดี
พูดไปไม่ต้องมั่ว
ผมชื่อเพลงนาน ชื่อเล่นชื่อเจ มาจากโรงเรียนวัดประยุรวงศ์อยู่ป
ไม่ใช่
อยู่อนุบาลสอง
อนุบาล เราเราอยู่ในวงสาวาสนี่เหรอ
วัดประยุรวงศ์ค่ะ โรงเรียนวัดประยุรวงศ์ค่ะ ชั้นอะไรคะ
อนุบาลสองครับ
ทำหน้าที่อะไรคะ
ทำหน้าที่
กวาดขยะ
กวาดพื้นนะคะ ทุกคนปรบมืออนุโมทนาสาธุด้วย ขอบคุณนะ น้องนายหรือน้องจู แล้วก็น้องอันนาที่ช่วยติดป้ายมหัศจรรย์วัยใส แล้วขอบคุณพวกเราทุกคนที่ช่วยกวาดพื้นนะ กวาดขยะนะคะ เก็บเก้าอี้วันนี้ที่โรงเรียนส่งเสริมพระพุทธศาสนา วัดประยุรวงศาวาสมีงานนะคะ แล้วก็มีการถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุ ทั้งไทยและก็ชาวจีนนะคะ เราก็มาช่วยจิตอาสาแล้วก็เราขอขอบพระคุณนะคะ ท่านผู้มีใจบุญที่ให้ขนมให้ข้าว ให้ไข่ดาว ให้ไก่ทอดนะคะ ให้กับข้าวพวกเราด้วยเอาทุกคนขอบคุณพร้อมกันค่ะ
ขอบคุณครับ